ช่วงจับเก๋าคุยกัน
สนับสนุนโดยดรทีคอดี้พลัส UC2
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เก๋าไม่แก่ช่วงนี้จับเก๋าคุยกันนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้บรรดาคอเพลงลูกกรุงนะฮะโดยเฉพาะยุค 70 ไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเจ้าของเสียงจริงตัวจริงของเพลง
ทำไมถึงทำไม่ถึงค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่โชว์ดีกว่า
<laughs> พบกับคุณดาวใจ
งานนี้
ไพจิตร The one and only เข้าสู่รายการเก๋าไม่แก่ครับพี่ดาวใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ
สวยสวยตลอดกาล
เก๋า เก๋านะแน่นอน
นะฮะ
เก๋าแน่นอน
แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น star เป็นดาวจริงๆนะฮะผมได้มีโอกาสเป็นพิธีกรนะฮะได้เคยร่วมงานกับพี่ดาวใจ
ค่ะ
ไพจิตรมาหลายงาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่ได้เห็นพี่ดาวใจ ไพจิตรเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าสุภาพสตรีท่านนี้ช่างเขาเรียกว่างามสง่าไม่ได้งามอย่างเดียวแต่
แหมพูดถูกใจจังเลยอ่ะ
gracefully beautiful จริงๆ
Thank you.
สมัยเด็กๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่านักร้องลูกกรุงท่านเนี่ยโดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นนะฮะแล้วตอนหลังพอผมโตขึ้นมามีครอบครัวมีลูกมีภรรยามีงานมีการเป็นอีกบทบาทหนึ่งแล้วได้มาสัมผัสตัวจริงของพี่ดาวใจผมยอมรับเลยว่าพี่ดาวใจเนี่ย
ค่ะ อืม
เรียกได้ว่า งามในทุกด้านแม้กระทั่งเสียงที่พี่พูดเนี่ยก็ดังเสียงดังมีกวานเมื่อสักครู่เนี่ย
ดัง
ใช่มีเป็นคนที่เสียงมี
<laughs> เสียงดังไปหน่อยเปล่า
มีอำนาจมีพลังจริงๆ
อำนาจมีพลัง
พูดให้มันชัดเจนไงเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันเสียเวลากันใช่ไหม
ว่าก่อนอื่นเลยผมมีคำถามง่ายๆพี่ดาวใจประเดิมก่อนดาวใจ
วันนี้ ค่ะ
ไพจิตรฟังดูมันคล้องจองไม่น่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงอันนี้ผมคิดถูกไหมครับ
ก็ ถูกอยู่ถูกอยู่เพราะว่าครูตั้งให้คุณครูศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการเนี่ยท่านเป็นนักแต่งเพลงประจำวงสุนทราภรณ์
อืม อืม
อ่
อืม
ตอนชีวิตในวัย
า
ฝึกร้องเพลงเนี่ยไปสมัครเป็นลูกศิษย์ของครูเอื้อ
อ๋
อ๋อ
คือเริ่มต้นเราเล่าเองเลยนะไม่ต้อง
อ
อ่า
ค่ะ
สัมภาษณ์เลยนะ
ได้เลยครับ
ชอบคุณรวงทองทองลั่นทมมาก
โอ
อ๋อ
ฝังใจแล้วอยากเป็นอยาก
้ ค่ะ
จะเป็นเขาอะ
ตอนนั้นคุณรวงทองนี่ดังเพลงอะไร
โอ้โหทุกเพลงอะขวัญใจเจ้าทุยจำยังจำได้ไหมโอ้โหมากมายป้านั้นเสียงกระซิบจากเกลียวขึ้นคุณจะเกิดไม่ทัน
อ่ะสักเพลงหนึ่ง อ๋อ โอ้ปาหนันเพราะ เอ้ยผมทันเพลงพวกนี้หมดเลย
พี่รวงทองเหรอร้องอะไรก็เพราะว่า
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
เขามีความเป็นพิเศษในน้ำเสียงในลีลาขนาดเพลงที่ทำนองก็ไม่ค่อยเพราะเขายังร้องได้เพราะอะไร
อืม
อืม
เงี้ยเป็นความ belief ของเราอะ
ค่ะ
เราอยากเป็นแล้วก็คิดในใจตามภาษาเด็กว่าเขามาจากสุนทราภรณ์เราก็ไปที่สุนทราภรณ์ดิ เราอยากจะเป็นเขานี่
ยึดเขาเป็น
โอ้โห
role model เลยพูดง่ายๆ
แน่นอนแน่นอน
ว้าวอืม
นอกจากคุณรวงทองแล้วยังมีดารามีนักร้องคนอื่นอีกไหมเช่นชาวต่างชาติแพทซี่คลายน์ ดอริสเดย์อะไรนี่ผม
แน่นอนอันนี้ก็แน่นอนแต่ว่า
อ๋อเหรอฮะในยุคนั้น
เราเนี่ย คุณตาเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนนะ
โอ้
คุณตาดิฉันเป็นชาวอิตาเลียน
No wonder พี่ดาวใจจึงมี
yes
หน้ามีความแบบ
อ๋อนี่เพิ่งรู้เลยว่าพี่มีเลือดยุโรปผสมอยู่
ไม่ก็
อ๋
ด้วย
ใช่ค่ะ
อ
การที่พี่ดาวใจไพจิตร approach วงสุนทราภรณ์นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงคือเราก็ไปหาเลยเรื่องให้ผู้ใหญ่
อ๋อไปหา <laughs>
โอ
คือเรา
้ ใจเรามุ่งมั่นเลย
ชีวิตเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย เราตั้งแต่7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบเราคิดอยู่ตลอดเวลาทำยังไงดีไม่ต้องขอเงินแม่ใช้ ทำไงไม่ต้องรบกวนพ่อแม่
โอ้โห
โอ
เป็นอ้ย่างนั้นไม่ต้องมันเป็นสันดานของเราเลย
มันเป็น
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยมัน
มันเป็น instinct ของเราเลย
จะไม่ขอเงินแล้วไปโรงเรียนก็จะไปวันนั้นเพราะนั้นพอเรา เห็นช่องทางปุ๊บเราฟังเพลงแม่ก็ไม่ค่อยส่งเสริมหรอกเขาไม่รู้ว่ามันจะมาถึงขนาดนี้
ใช่
ค่ะ
เพราะคุณแม่เนี่ยเป็นลูกฝรั่งอะ
อ
ลูกอิตาเลียนื
อืม
ม
ก็จะฟังแต่เพลงฝรั่ง
อ่า
เขาก็ อะไรของเขาอะแบบเพลงพวกตอริสเตอะไรเงี้ยเก่าๆแฮง
อ่า
วิลเลียม
How much
อันนั้นแหละนั่นแหละ
How much is that dog in the
อืม
เด้อฮุกกูฮุกกูเนี่ยเขาจะเปิดทุกคืนแล้วก็พวกเพลง
window? อ๋อ
Goodbye Jimmy Goodbye I see you again แล้วก็ฟังแม่ก็ฟังแต่เพลงฝรั่งแต่เราอะ
อื ม
มาทางนี้ซะแล้วแม่ก็ไม่สนใจเราเท่าไหร่ไม่สนใจในเรื่องนี้ก็เรียนหนังสือไปเถอะก็ตามปกติของเด็กทั่วไป
อ่า อืม อืม อืมพี่เรียนเก่งไหมครับเด็กๆพี่น่าจะเรียนเก่งนะพี่เป็นคนฉลาด
ค่ะ
มันเป็นแบบว่าไอ้วิชาที่มัน เป็นคณิตศาสตร์อะไรเนี่ยวิชาการเนี่ยไม่ค่อยชอบอะไร
วิชาการ อ๋อ
แต่ว่าเราจะมาทางศิลป์สายศิลป์
อ่าสายกิจกรรมแน่เลย
เออ
ที่จบมาจากจุฬาก็จบศิลปะ
แล้วพี่รู้ตัวเองว่าเราเนี่ยพอจะมีความสามารถในด้านร้องเพลงได้ตอนไหน
ตอนประกวดร้องเพลงล่ารางวัลที่ในโรงเรียนเนี่ยเราเป็นนักล่ารางวัล
โอ้
ขอเข้า
พี่เรียนโรงเรียนไหนครับขออภัยครับ
โรงเรียนวัดค่ะ
วัดอะไร
วัดอุทัยธารามการที่เรียนพอเรียนวัดไทยพอได้สักป.4 ป.5 เนี่ยก็ไปอยู่วรรณวิทย์เป็นเด็กวรรณวิทย์โรงเรียน
วันวิทย์
อ๋อ
วรรณวิทย์ที่อยู่ซอย8ที่ไม่ยอมขายอ่ะ
ค่ะ
อืม
หม่อมราชวงศ์หญิงเจ้าของนั่นแหละเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
สุขุมวิท 8 ที่เขาทำเป็นหนังโฆษณา อืม
อืม
ฉันจะทำเพื่อเด็กค่าเรียน 1,250 บาทอะไรเหมือนเดิม
โอ้โห
จากตารางวาละเป็นล้าน
นั่นแหละท่านรู้จักเมตตาดาวใจมาโดยตั้งแต่ต้นมา
อ๋อ แล้วตอน
ฉัน
อ๋อ
นั้นคือพี่เป็นนักร้องล่ารางวัลตอนนั้นใช่ไหมฮะ
เราเริ่มล่ารางวัลมาตั้งแต่วัดอุทัยแล้ว
โอ
โอ้โห
พอ้เขามีร้องกันแล้วขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปมันก็ได้อ่ะขึ้นไปก็ได้ทุกที
ยุคนั้น ร้องอะไรบ้างร้องเพลง
เพลงพี่ลวงทอง
อ๋อ
อ๋อไอดอลจริง
เจ้าทุยอยู่ไหน เนี่ยแหละฮะ
เราร้องเพลงนี้
ๆค่ะ
ถึงเธอจะเลวหรือดีถึงเธอจะมีหรือจนโปรดทราบดวงใจของฉันอีกคนว่าเธอเป็นคนที่ฉันรักใคร พวกนี้กวาดหมด
โอ้โหขอจับมือหน่อย
สนุกสนุก
กวาดหมด
โอ้โห
แก้วเสียงของพี่ดาวใจนี่เยี่ยมจริงๆแสดงว่า
ใช่
พระเจ้าหรือ creator หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ให้พี่มา
แล้วการศึกษา
อ๋อการ
ใฝ่หาความรู้
ฝึกด้วย
ค่ะ
ฝึกสำคัญ
มีความมั่นใจด้วยไงจังหวะจะโคน
มั่นใจ เพราะ
อ่า
มันเลยมีความเด็ดอะ
อะไรไหม คนเนี่ยถ้าเรามีพลังแล้วเราร้องได้อะโลกนี้ก็เป็นของเราถูกป่ะถ้านักร้องมันถ้าเสียงแห้งวันไหนเหี่ยว
จริง
<laughs> วันไหนเสียงแห้ง
เออ
เจ็บตัวเลย
เหมือนเพลงเอลวิสที่เขาบอกว่า
วันนี้ไม่คุยกับใคร
ใช่
but a man who can sing but he hasn't got a thing he's a king
เออ โห อ่า
of the whole wide world
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
จริงๆอันนี้จริงเลยนะ
แต่วันไหนไม่เกิดแบบป่วยหนักกันแล้วแบบเสียงแหบไปเลยไม่รู้พูดยังแทบไม่ได้ปัดลงคอเนี่ย
เสียงแหบ
อืม
คุณจะต้องไปซุกตัวอยู่ที่อื่นเลย
ค่ะ
<laughs> เป็นไหมคุณเป็นไหม
อย่าขอนะ
ต้องไปฟื้นต้องไปพักฟื้น
ฝืน ต้อง
ค่ะ
ให้กลับมามีให้เป็น
นอนต้องนอน
king เป็น queen อีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่า
ว่าเอ้าล่ารางวัลแล้ว
ล่ารางวัล
วันหนึ่งพอพี่บอกพี่พร้อมแล้วพี่ก็เดินไปที่สุนทราภรณ์เลย
เออล่ารางวัลก็ยังล่าตอนเด็กๆนะแล้วก็
ค่ะ
พร้อมก็ไม่ได้พร้อมหรอกแต่ว่าพร้อมจะไปอ่ะ
รางวัลตอนนั้นที่ล่าเนี่ยมีรางวัลอะไรบ้าง
ใจมันมาแล้ว
ก็กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกก็ไม่ได้มีอะไรเราก็แบบแฟบแฟบมั่ง
เงินไหมโถได้ผงซักฟอก
ว่าไงอะไรมั่ง
ขันขันตักน้ำ
อะไรกระจุกสมัยนั้น
ยอด
น้ำยาอุทัย
สมัย ถ้วย
โอ้
โล่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็
เออเข้าใจละ
เหมือนนั่งเหมือนงานวัดอ่ะใช่ไหมก็
ล่ารางวัล
ค่ะ
งานวัดอ่ะ
นะล่ารางวัล
ก็ ล่าล่าสุดแต่ว่าเป้าหมายเราไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมเราคิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงได้อัดแผ่นเสียงกับเขามั่งอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อยากเป็นคุณรวง
โอ้ย
อยากจะเป็นหรือว่าแต่งตัวแบบเหมือน
ทอง
หนึ่งข้อหนึ่งคืออยากร้องเพลงให้เหมือนเขาข้อสองอยากแต่งตัวสวยๆเหมือนเขาอะแบบอลิซาเบธเทเลอร์อย่างเงี้ย
อ่
โอ้
เป็นแนวนั้น
า
อ๋อ
แนวคลาสสิกนี่ตอน
จริงมีความเป็น
เด็กๆ ตอน
อ๋อ
แบบหน้าลูกครึ่งมาก
เด็กๆไม่ใช่ตอนสาวนะเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ยอม
ๆโอ้โห
นี่ก็เป็น
นี่โอ้โหนะ
เรื่องนี้มันสำคัญนะการแต่งตัวเนี่ยเป็นสิ่งแรกก่อนที่เราจะเริ่มอ้าปากร้องเพลงเนี่ยเขา
ค่ะ
อ่ะ
ต้องเห็นตัวก่อน
First impression
ผมถามพี่ดาวใจนิดหนึ่งสิ่งหนึ่งที่พี่ดาวใจมีเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเสียงที่ไพเราะแล้วเนี่ยพี่ดาวใจยังเป็นคนสวยไอ้ความสวยของเราเนี่ยมันไปเข้าตาแมวมอง ใครบ้างไหม คือในขณะที่พี่อยากเป็นนักร้องเนี่ยผมเข้าใจแต่มันจะต้องมีแบบบางองค์ประกอบมีใครชวนพี่ไปเล่นหนังเล่นละครอะไรมีบ้างไหมครับ
อ๋อตอนสมัยพอเราเริ่มดังแล้วก็มาเล่นอยู่หลายเรื่องอยู่แต่ตอน
อ
อ๋อ
นั้นนะมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่ยังไม่รู้จัก
ืม ค่ะ ค่ะ
อืม
การแต่งตัวการสังคมมันยังไม่มีเนี่ย
อ่
อืม
เบบี้อ่ะ
อืม
า
นักเรียนอ่ะมันก็ไม่มี
อืมอืม
ค่ะ
อะไร
อืม
ก็
แสดงว่าเรื่องการแต่งตัวก็คือคุณแม่ก็มาให้ความใส่ใจ
มันต้องใช้ประสบการณ์สำคัญมาก
อืม
ถ้าเราคนไหนที่มีคนแนะนำเร็วคนนั้นก็จะโตเร็วถ้า
อ่
อ่า
คนไหนก็คลำทางเอง
า อย่างทุกวันนี้ต้องมีคนช่วยจัดการแต่งตัวจ้าง
แล้วจบด้านนี้มาแล้วเราก็มีทีมของเราเสื้อผ้าเราสร้างเองหมด
นี่เลยไหม โอ
ชุดชั้นนงชั้นในเราทำเองหมดเพราะเราจบด้านนี้มา
้
อืม
เป็นการ
ชอบส่วนตัวนะเป็น
จบด้านนี้คือยังไงคะแม่เรียน
จบโทแฟชั่นดีไซน์และสิ่งทอจากจุฬาลงกรณ์นะคะ
ว้าว
ค่ะคณะศิลปกรรมจบเอกต้นทำดุษฎีบัณฑิตนะคะต้นแบบการร้องเพลงไทยลูกกรุงแบบดาวใจไพจิตร
โอ้โห
Honorary
ค่ะ
เนี่ย the doctorate degree อ๋อ
ใช่จะรีวิว เรื่องของเราแต่มันไม่ใช่ง่ายโอ้ยก็ใช่สิคุณทำคุณร้องได้อยู่แล้วทุกวันร้องมาตั้ง40-50 ปีใช่เชิงปฏิบัติมันอยู่ในใจหมดแล้ว
อ่า
พร้อมเสมอแต่ทฤษฎีเนี่ยตีความออกมาเป็นศัพท์วิชาการเนี่ยยากมาก
ทฤษฎีล่ะ โอ้โหว้าว
ใช้เวลานานมาก
ค่ะ
โทและเอกใช้เวลาเรียน10 ปี
ตอนที่พี่ไปเรียนโทนี่ตอนนั้นปีประมาณปีไหนกี่ปีมาแล้วครับ
โอ้โห
โทปี55
อ๋อก็มาเร็วๆนี้นะเมื่อ
ค่ะ จบปี55
โอ้
จบ
6 ปีที่แล้วนะ
โอ้โห
55 เข้า
ฮะ
50
So now you are doctor
Yes I am
ดาวใจ ไพจิตร
ด็อกเตอร์ดาวใจไพจิตร
Yes I am ภูมิใจตัวเองมากเพราะว่าเรา
ตายแล้ว
มาเรียนตอนที่เราสูงอายุแล้วก็จริงแต่เราก็ทำจนสำเร็จ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ใช่คนเก่งแต่เราเป็นคนจับแล้วต้องเดินไป
ต้องสำเร็จ
ต้องได้
ให้ถึง
เรียกได้ว่าพี่เป็นคนแบบเรียกว่าไม่ปล่อยอ่ะนะ
มุ่งมั่น
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้คือว่าไม่มีใครนะจะมาเนรมิตมาสร้างสรรค์ตัวเราได้เท่ากับตัวเรา
นั่นอ๋อนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วฝันของเราละค้างอยู่พอเราเรียนจบป.7 ป.6 ป.7 เนี่ยเราก็ไปร้องเพลงละไปสร้างชื่อเสียงละมัน
อืม
ค่ะ
ก็ราคาสั่งคาราคาซังอยู่
อืม
ระหว่างว่างเนี่ยปุ๊บเราก็ไปเรียนกศนเติมไว้เติมไว้
โอ้โ
อืม
พอถึงเวลาจะไปเข้ารามตรีเรียนที่รามพอ
ห
อืม
โทเอกนี่จุฬาแล้วเป้าหมายเลยใช่ไหม
อืม
อืม
เราต้องเตรียมไว้อุปกรณ์ไว้เสมออาวุธพร้อมเลยเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าถ้าเราไม่มีตรีเราก็ไม่มีโทไม่มีเอก
เออ
แล้วหลายคนบอกว่าแก่แล้วไม่ไปเรียนทำไมอย่าคิดอย่างนั้น
โอ้ ค่ะ
อืม
คุณจะไม่มีคุณค่าคุณต้องสร้างคุณค่าบอก
อืม
เออ เรียนแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไร คุยกับลูกหลานยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยถ้าเราไม่มีความรู้
โอ
อ่า
้
นี่เรื่องจริงจากใจนะไม่ได้ว่าโอ้อวดไม่ใช่โอ้อวดแต่ให้รู้ว่าตราบใดที่เรายังมีสุขภาพ
ค่ะ
มีคุณภาพพอจะไปไหน
อืม
ค่ะ
ได้มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้า
เราอยู่คนเดียวไม่ได้ใช่ใช่
ใช่
เราอยู่กันเป็นหมู่คณะใช่ใช่
หลายคนนะบางคนเนี่ยกองแงกพอมาเรียน
โอ้น่านับถือมาก
ตกตัวตรงเลยเดินได้ละ
ค่ะอ่า
เพราะว่ามันต้องคนเขามองมาฉันต้อง
มันต้องพร้อม
พร้อม
ก็จะไม่เหี่ยวก็จะไม่เฉา
แน่นอนแน่นอนอันนี้
อ่า
เอ
จำเป็น
No one is too old to learn ไงคะ
อ เอ
ใช่
ไม่มีใครแก่เกินเรียน
อ
ใช่
ว้าวที่คือจริงๆมิ้นว่าวัยนี้พอจะไปเรียนเนี่ยยากกว่าอีกที่เราจะแบบพร้อมที่จะเข้าไปส่วนใหญ่คนก็จะรู้สึกอย่างเงี้ยว่าโอ้ยแก่ไปแล้วเขาไม่เรียนกันหรอกโอ้แต่ว่า
แล้วเราก็ได้ใช้ เขา
สุดยอดมากนะแต่ก็ต้องมุ่งมั่น
ไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง
เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องก็อยากแนะนำว่า ถ้าเราเปิดใจสักหน่อยถ้ามี
ค่ะ
ปล่อยตัวเหงาเข้ามาในเรียนไม่ใช่เรื่ององค์ความรู้อย่างเดียวเราได้สังคมด้วยอะไร
ใช่ใช่
อืม
มันหลายๆอย่าง
ผมชอบที่พี่ว่าเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยแต่พอเข้าสังคมแล้วอย่างงี้
ได้เพื่อนได้สังคม
แน่นอนธรรมชาติค่ะ
จริง
อ่า
ถ้าคุณอยู่บ้านเราก็แบบหนึ่ง
อันนี้จริง อ่า
พอออกมาปั๊บก็ไม่ได้แล้วครับกล้องมาแล้วครับ
ค่ะ ยังไงอะพี่ฮาร์ท
ตอนนี้คงจะต้องพักชมโฆษณา
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
หมดเวลาแล้วเหรอ
นะเดี๋ยว
โอ้พูดเพลินเลย
ตอนนี้เราคุยกันอย่างออกรสออกชาตินะฮะเดี๋ยวย้อนกลับมาว่าพี่ดาวใจ
ค่ะ
ไพจิตรเป็นนักร้องวงสุนทราภรณ์ได้อย่างไรนะเบรกหน้ากลับมาคุยกันสักครู่เดียวครับ
สักครู่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคอลลาเจนเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นคำที่หลายคนคุ้นเคยในลักษณะของอาหารเสริมถ้าเราขาดคอลลาเจนล่ะจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างมาฟังกันเลยครับ ความจริงแล้วคอลลาเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายของมนุษย์เราสามารถสร้างขึ้นเองได้ และก็ได้รับจากอาหารหลากหลายประเภท แต่ในคนที่มีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปเนี่ยพบว่าการสังเคราะห์คอลลาเจนจะลดลง หรือในผู้ที่มีปัจจัยบางอย่างทำให้คอลลาเจนเสื่อมสภาพ หรือถูกทำลายได้ง่าย เช่น ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ ผู้ที่มีความเครียด หรือผู้ที่สูบบุหรี่เป็นต้น บุคคลเหล่านี้นะครับจึงได้รับคอลลาเจนที่ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ปัจจัยเหล่านี้จะทำให้ผิวหนังเนี่ยหย่อนคล้อย เหี่ยวย่น ไม่เรียบเนียน และเกิดริ้วรอยได้ และผลกระทบอีกอย่างจากการที่เราขาดสารคอลลาเจนก็คือโรคข้อเสื่อมนั่นเอง โดยมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนลดลง น้ำหนักตัวที่มากจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดการกดทับของกระดูกข้อต่อทำให้เกิดอาการปวดข้อได้ในที่สุด การที่เรารับประทานคอลลาเจนนี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงของข้อต่อ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการจากโรคข้อเสื่อม โรคข้ออักเสบต่างๆได้ และสุดท้ายยังช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยฟื้นฟูดูเรียบเนียนกระชับ มีสุขภาพที่ดีได้อีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยดรทีคอดี้พลัส UC2
ขอชื่อมาแล้ว
ได้แล้วด้วย
ขอมาแล้วบางคนเขาก็ให้ครูเอื้อตั้งแต่ว่าเราเห็นคิวยาวเหลือเกินเราไม่ชอบ
ค่ะ
เข้าคิว เพียงคำเดียวสิยากนักหนา มันแสนอัดอันอุรา ทรมานหัวใจ